สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในเช้าวันนี้นะคะ เราก็จะมาแจ้งกับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่า ที่หลายๆคนกังวลใจนะคะว่าเดี๋ยววันที่ ห้า กันยายนเขาจะเปิดรับลงทะเบียนรอบใหม่แล้ว เรายังจะสามารถใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เหมือนเดิมไหม สำหรับรายเก่าตอนนี้นะคะไม่ว่าจะหน้าบัตรหมดอายุหรือยังนะคะ ก็ยังสามารถใช้สิทธิ์ทุกอย่างได้เหมือนเดิม โดยเฉพาะวันที่ หนึ่ง กันยายนนะคะ นอกจากจะได้รับ สองร้อย กับ สามร้อย บาทสำหรับรูดซื้อสินค้าแล้ว หนึ่ง กันยายนจะยังได้รับเพิ่มพิเศษอีก สองร้อย บาทนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเงินที่เรียกว่าเงินเพิ่มกำลังซื้อนั่นเอง โดยเงินตรงนี้เนี่ยเขาจะมาคู่ขนานกันตลอดกับโครงการคนละครึ่งเฟสห้านะคะ แล้วเนื่องจากว่าในวันที่ หนึ่ง กันยายนโครงการคนละครึ่งเฟสห้าก็จะเริ่มมีการโอนเงิน แปดร้อย บาทเข้าให้กับผู้ที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสห้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าทุกคนก็จะได้รับเงินเพิ่มตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่าเงินเพิ่มกำลังซื้อจริงๆแล้วก็ได้กันมาหลายรอบแล้วนะคะ ก็จะให้เป็นระยะเวลา สอง เดือนเดือนละ สองร้อย บาท ก็คือ หนึ่ง กันยากับ หนึ่ง ตุลาคมนั่นเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ได้เฉพาะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ กลุ่มเราชนะเดิมหรือที่เรียกว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนตรงนี้ก็จะได้ด้วยนะคะ นั่นก็คือกลุ่มบัตรประชาชนนั่นเองสามารถใช้บัตรประชาชนไปรูดซื้อสินค้าได้เลย ก็เงินจะเข้าให้ในวันที่ หนึ่ง กันยายน สองร้อย บาทเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เรามาดูสำหรับการที่จะเปิดให้ลงทะเบียนในรอบใหม่วันที่ ห้า กันยายนนี้ อย่างที่บอกนะคะมันจะต้องเลือกว่าเราอ่ะจะลงทะเบียนแบบมีครอบครัวกับไม่มีครอบครัว ตรงนี้เนี่ยสำคัญมากเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราลงผิด เขาก็จะประกาศผลออกมาแล้วเราก็จะต้องไปลงใหม่อยู่ดี เพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปลงทะเบียน ดูตัวเราเองให้ดีนะคะ ว่าเราอ่ะต้องลงแบบคนโสดหรือว่ามีครอบครัว ซึ่งวันนี้เดี๋ยวน้อยจะมาแยกประเด็นให้ชัดๆนะคะว่าใครต้องลงแบบโสด ใครต้องลงแบบมีครอบครัวเรามาแยกเป็นแบบผู้หญิงกับผู้ชายเลยนะคะ จะได้ง่ายๆ เรามาดูกันที่ผู้หญิงก่อนนะคะ ผู้หญิงก็จะดูง่ายๆก็คือดูว่า หนึ่ง จดทะเบียนสมรสหรือเปล่า หรือไม่จดทะเบียนสมรส เดี๋ยวมาดูที่จดทะเบียนสมรสก่อนนะคะ จดทะเบียนสมรสเนี่ยยังไงก็ต้องลงแบบมีครอบครัวแน่ๆ ถ้าหากว่าคู่สมรสยังมีชีวิตอยู่นะคะ แต่ทีนี้บางคนบอกว่าจดทะเบียนสมรสจริงแต่ว่าหย่าล่ะเป็นม่ายหรือว่ามีคู่สมรสแต่ไม่ได้หย่าแต่ว่าแยกกันอยู่แบบนี้ทำยังไงสำหรับผู้หญิงถ้าเกิดว่าจดทะเบียนสมรสคู่สมรสมีชีวิตอยู่ แยกกันอยู่แต่ว่าไม่ได้หย่านะคะ ตรงนี้ยังไงก็ต้องลงแบบมีครอบครัว ส่วนผู้หญิงที่จดทะเบียนสมรสแต่ว่าเป็นม่ายสามีเสียชีวิตนะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่ามีลูกอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ตรงนี้ยังไงก็ต้องลงแบบมีครอบครัวนะคะ ก็คือลงตัวเรากับลูกเราควบคู่กันไป แต่ถ้าเกิดว่าลูกอายุเกิน สิบแปด ปีไปแล้วนะคะ หรือว่าใครที่ไม่มีลูก ตรงนี้ลงแบบโสดแบบไม่มีครอบครัวได้เลยนะคะ รวมถึงคนที่หย่าก็เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าหย่าแล้วแต่มีลูกที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ตรงนี้ก็ต้องลงแบบมีครอบครัว แต่ถ้าเกิดว่าหย่าแต่ลูกเกิน สิบแปด ปีไปแล้ว ตรงนี้ก็ลงแบบโสดไม่มีครอบครัวได้เลยนะคะ อันนี้ก็น่าจะเข้าใจนะสำหรับผู้หญิงนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส คือบางคนอยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยาแต่ว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรส ตรงนี้ก็คือให้ดูว่าถ้าเกิดว่าเรามีลูกที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ยังไงก็ต้องลงแบบมีครอบครัวนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีลูกที่เกิน สิบแปด ปีไปแล้ว ตรงนี้ลงโสดได้เลยค่ะ สำหรับผู้ชายนะคะ เดี๋ยวมาดูผู้ชายกันบ้าง ผู้ชายก็แยกเหมือนผู้หญิงค่ะ แยกเป็นจดทะเบียนสมรสกับไม่จดทะเบียนสมรสนะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ชายที่จดทะเบียนสมรส คู่สมรสยังมีชีวิตอยู่ ยังไม่ได้หย่ากัน ตรงนี้ยังไงต้องลงแบบมีครอบครัวแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าจดทะเบียนสมรส แต่ว่าหย่ากันแล้ว หรือว่าเป็นม่าย ถ้าเกิดว่ามีลูกที่เกิน สิบแปด ปีไปแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือลงเป็นโสดไม่มีครอบครัวได้เลย แต่ถ้าเกิดว่ายังมีลูกที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีตรงนี้ถ้าเรามีการเซ็นรับรองบุตรนะคะ ก็ต้องลงแบบมีครอบครัวนะคะ ทีนี้มาดูกลุ่มผู้ชายที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสบ้างนะคะ ถ้าเกิดไม่ได้จดทะเบียนสมรสแต่อยู่กินด้วยกันฉันสามีภรรยา ก็คือถ้าเกิดว่าเรามีลูกที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ตรงนี้ต้องดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเซ็นรับรองบุตร หรือแจ้งเกิดลูกไว้ หรือศาลมีคำสั่ง ตรงนี้ก็คือต้องลงแบบมีครอบครัวนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เข้าข่าย สาม ข้อนี้เลย ลงเป็นโสดได้เลย รวมถึงถ้าเกิดว่ามีลูกเกิน สิบแปด ปีนะคะ ตรงนี้เนี่ยลงโสดได้เลยง่ายๆนะคะ เพราะว่าในรอบนี้เนี่ยเงื่อนไขของการลงทะเบียนสำหรับคนที่มีครอบครัวกับไม่มีครอบครัวมันจะต่างกันเล็กน้อยในแง่ของการที่สามารถลงทะเบียนออนไลน์ นั่นก็คือถ้าเกิดว่าใครที่ลงแบบไม่มีครอบครัวลงแบบออนไลน์ได้เลยทีเดียวจบ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่มีครอบครัวถึงแม้จะลงออนไลน์ได้ก็จริง แต่เราก็ต้องนำเอกสารไปที่หน่วยลงทะเบียนอยู่ดี เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ไปที่หน่วยลงทะเบียนจะดีกว่านะคะ ตรงนี้ก็คือสำหรับคนที่มีครอบครัวก็จะต้องเตรียมตัวล่วงหน้าเยอะหน่อยนะคะ โดยนายแนะนำว่าให้ไปรับแบบฟอร์มที่หน่วยลงทะเบียนหรือว่าดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ออกมาก่อนเพื่อที่จะมาดูรายละเอียดนะคะ เนื่องจากว่าเขาจะต้องมีการให้คู่สมรสแล้วก็ให้ลูกที่อายุไม่เกิน สิบแปด ปี เซ็นในส่วนท้ายของแบบฟอร์มด้วย เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเราไปรับแบบฟอร์มมาก่อน แล้วก็มาเซ็นให้เรียบร้อยแล้วถึงเวลาเราค่อยนำไปยื่นที่หน่วยลงทะเบียนทีเดียวก็จะง่ายนะคะ การลงทะเบียนแบบไม่มีครอบครัวอย่างที่บอกค่ะใช้บัตรประชาชนของตัวเองใบเดียวเลย แต่ถ้าเกิดว่ามีครอบครัวตรงนี้จะต้องใช้บัตรประชาชนของตัวเองของคู่สมรสแล้วก็ของลูกที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีด้วย แต่ถ้าลูกยังไม่มี บัตรประชาชนก็คือใช้สูจิบัตรได้นะคะ ส่วนกลุ่มผู้สูงอายุนะคะในรอบนี้เนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่ลงไปตามบ้านนะคะ แต่ว่าบางพื้นที่อาจจะไม่มีก็ได้ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเปิดโอกาสให้รอบนี้เนี่ยสามารถมอบอำนาจให้ใครก็ได้ไปลงทะเบียนแทน แต่ถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุที่อยู่ในบ้านบางคนเนี่ยอายุมากแล้ว ลูกก็คืออาจจะเกินเกิน สิบแปด ปีไปหมดแล้ว หรือว่าบางคนอาจจะจดทะเบียนสมรสแต่ว่าเป็นม่ายหรือว่าสามีเสียชีวิตภรรยาเสียชีวิตไปแล้วแบบนี้สามารถลงเป็นโสดได้ก็คือลูกหลานที่บ้านก็ลงให้ท่านเป็นแบบไม่มีครอบครัวได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องออกไปที่หน่วยลงทะเบียนแล้วไปไม่ไหวก็คือดาวน์โหลดแบบฟอร์มมาก็ได้แล้วก็เซ็นมอบอำนาจไปนะคะ หรือว่าจะไปขอแบบฟอร์มจากหน่วยลงทะเบียนมาแล้วก็มอบอำนาจเช่นเดียวกันไปดำเนินการให้ที่หน่วยลงทะเบียนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องพยายามแจ้งในทุกๆคลิป เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าใครที่ลงทะเบียนไปแล้ว แต่เขาตรวจสอบเจอว่าเราลงผิดจริงๆแล้วเรามีครอบครัวเราไปลงว่าโสด หรือเราโสดแต่เราไปลงว่ามีครอบครัวแบบนี้เนี่ยทุกวันศุกร์หลังจากสัปดาห์แรกที่เราลงทะเบียนไปแล้วนะคะ เขาจะมีการแจ้งสถานะว่าเรากรอกข้อมูลในแบบฟอร์มถูกหรือผิด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรากรอกผิด เราก็ต้องรีบกลับไปแก้ไขข้อมูลที่หน่วยลงทะเบียนเดิม ส่วนใครที่ลงทางเว็บไซต์แล้วตอบผิดก็ต้องไปแก้ที่หน่วยลงทะเบียนเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยแนะนำว่าให้เราศึกษาก่อนที่จะลงทะเบียนให้ดีว่า เรามีครอบครัวหรือว่าเราโสดนะคะ ตอนนี้ส่วนสำหรับคนที่จะได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่นะคะ ไม่ใช่เกี่ยวกับที่จะประกาศผลทุกวันศุกร์นะ การประกาศผลทุกวันศุกร์อันนี้จะหมายถึงว่าคุณลงทะเบียนถูกต้องหรือเปล่านะคะ แล้วก็เขาก็จะไปคัดกรองอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจะประกาศผลประมาณช่วงมกราคม หกหก นั่นเองค่ะ โดยคนที่ไม่ผ่านคุณสมบัตินะคะ ก็สามารถอุทธรณ์ได้เช่นเดียวกันนะคะตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวรายละเอียดของการอุทธรณ์เขาน่าจะมีเพิ่มเติมออกมา แต่ว่าตอนนี้นะคะ เท่าที่มีประกาศออกมาก็คือสำหรับคนที่ผ่านเกณฑ์แล้วก็ให้นำบัตรประชาชนไปที่ธนาคารกรุงไทย ธกส.ออมสินเพื่อยืนยันใช้สิทธิ์ เพราะว่าในรอบใหม่เขาจะใช้บัตรประชาชนนั่นเองนะคะและสำหรับข่าวสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็คือนำมาจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือว่าพม.นะคะ ที่ได้แจ้งข่าวเกี่ยวกับเรื่องของครม.
มีการอนุมัติหลักการคืนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่มีความซ้ำซ้อนกับสวัสดิการอื่นๆ รวม สองหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบห้า รายนะคะ ตรงนี้สำหรับใครที่จะมีสิทธิ์ได้รับเงินคืนตรงนี้นะคะ ก็ให้รอได้เลย ซึ่งตรงนี้ก็เป็นข่าวดีที่ต้องนำมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้สูงอายุได้รับทราบอีกข่าวหนึ่งนั่นเองนะคะ และสำหรับเช้าวันนี้นะก็นำข่าวสารมาแจ้งให้ทราบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ